นะคะคอลลาเจนแอนเชื่อว่าทุกคนรู้จักตัวแอนก็รู้จักนะคะแต่ปรากฏว่าณตอนนี้เป็นไงคะคอลลาเจนมีขายทั่วทุกหัวระแหงเลยแม้แต่ในเซเว่นนะคะทำให้คนคนที่จับกระแสแรกๆก็ค่าการตลาดสูงเป็นร้อยล้านเหมือนกันนะคะแต่ณปัจจุบันนี้ถ้าใครไปจับกระแสคอลลาเจนไหมคะก็สู้เซเว่นไม่ได้จริงไหมคะอ่า นั่นแหละค่ะ อ่าพอต่อมาปีห้าแปดนะคะกระแสของสเต็มเซลล์ก็มานะคะสเต็มเซลล์ตัวนี้ ก็ทำให้คนย้อนวัยได้ซึ่งท่านประธานและท่านรองประธานนะคะก็ได้จับกระแสสเต็มเซลล์นะคะอ่าสี่ปีคว้ามาสี่สิบกว่าล้านและยี่สิบกว่าล้านเป็นไงคะสุดยอดมากๆนะคะท่านก็เลย มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะก็เลยจับกระแส ความสวยความงามอีกหนึ่งตัวก็คือกระแสของ เอส โอ ดี และ เอฟ ไอ อาร์ เมื่อปีหกหนึ่ง คือปีที่บริษัท เดอะเจม เริ่มที่จะเปิดตัวนะคะอ่าทีนี้พอพอเปิดตัวปุ๊บค่าการตลาดก็เป็นหลักร้อยล้าน เกือบพันล้านเหมือนกันนะคะและก็มาถึงปีหกหกนะคะกระแส อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็คือ เอส โอ ดี และอ่า เอส โอ ดี ก็คือปีหกหนึ่งนะคะแล้วก็ปี หกหกก็คือกระแสของเทโลเมียร์ตัวที่แอนกำลังจะพูดถึงนะคะก็มาท่านประธานก็จับกระแสตัวนี้เช่นกันนะคะโดยจับมือกับ Innova Lab ผลิต นวัตกรรมที่ที่ ต่อ ต่อความยาวของขาเทโลเมียร์นะคะโดยใช้เทคโนโลยี เอฟ ไอ อาร์ มามาร่วมด้วยนะคะเป็นไงคะนี่คือความสำคัญของกระแสนะคะถ้าใครที่จับกระแส ก่อนก็สามารถที่จะรวยก่อนนะคะอ่าทีนี้ มาดูตัวขับเคลื่อนธุรกิจของบริษัทเดอะเจมกันนะคะมีหลายตัวมากๆนะคะล้วนแล้วแต่ใช้แล้วได้ผลทั้งนั้นนะคะอ่าตัวที่ตัวแรกที่เอ็นจะพูดถึงนะคะ ก็คือ อ่าเทโลล่าแต่ก่อนที่แอนจะกล่าวถึงเทโลล่าแอนอยากจะให้ทุกคนรู้จักคำว่า เทโลเมียร์ก่อนนะคะเทโลเมียร์คืออะไรบางคนอาจจะไม่รู้จักตัวแอนเองก็เพิ่งรู้จักหลังจากที่นวัตกรรมผลิตออกมาแล้วนะคะหูยมันสำคัญมากเลยเขาบอกว่าเทโลเมียร์คือตัวชี้วัดความแก่ค่ะทุกคนถ้าใครก็ตาม ที่มีเทโลเมียร์ที่ขาเทโลเมียร์ที่ยาว คุณจะไม่แก่แต่ถ้าใครที่เทโลเมียร์หดสั้นลงทุกวันทุกวันคนนั้นจะแก่และก็จะเจ็บป่วยด้วยนะคะอ่าทำไมแอนถึงพูดถึงเทโลเมียร์เทโลเมียร์มันอยู่ในตัวเราไหมอยู่ในตัวเรานี่แหละค่ะทุกคนนะคะเขาเป็นส่วนหนึ่งของ อ่าเซลล์เรานะคะ ส่วนอยู่ข้างในของเซลล์เราเลยนะคะอ่าตามภาพนะคะ เขาจะมีลักษณะเหมือนปาท่องโก๋เนาะ เจ้าเทโลเมียร์เนี่ยจะอยู่ จะอยู่ตรงปลายของปาท่องโก๋นะคะ สีส้มๆเนาะ ตัวนี้ถ้าเกิดยิ่งยาวเราจะยิ่งอ่า สาวเขาเรียกว่าย้อนวัยนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยเนาะ อันนี้เทโลเมียร์นะคะอ่า ทีนี้ ต่อมาแอนจะบอกว่า ตัวที่แอนจะพูดถึงก็คือเทโลล่า ทำไมต้องพูดถึงเทโลล่า เพราะว่าเทโลล่าตัวนี้แหละค่ะทุกคน เขาคือตัวสำคัญเลยที่จะช่วยยืดขาเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้น เป็นไงคะ ถ้าเทโลเมียร์ขายาวขึ้น เราจะไม่แก่ เราจะไม่ป่วยจริงหรือจริง อ่า นี่แหละค่ะ ท่าน ท่านประธานวิสัยทัศน์กว้างมากนะคะ จับมือกับ Innova Lab นะคะ จับ จับมือกับ อ่า บริษัท Innova Lab ผลิตนวัตกรรมมาให้เรานะคะ เขาชื่อว่าเทโลล่า และเทโลล่าเขาคืออะไรล่ะ เขาเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ นวัตกรรมคือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนาะ ผลิตโดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าเทโลเก้าเก้าบวกกับ เอฟ ไอ อาร์ เออ ตัวนี้นะคะ เขาเอาไปประกวด นวัตกรรมที่ ประเทศโปแลนด์นะคะ แล้วได้รางวัลเหรียญทองด้วยนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้คือเทโลเก้าเก้าที่ใส่ข้างในเทโลล่านะคะ อ่า ทีนี้ แล้วมันสำคัญยังไงอ่ะ เออ แล้วมันผลิต แล้วมันมีอะไรสารสกัดอะไรที่มันจะทำให้เทโลเมียร์ยืดยาวได้ สารสกัดในกล่องเล็กๆกล่องนี้นะคะทุกคน มีอยู่แปดสารสกัดที่สำคัญด้วยกันนะคะ อ่า ตัวแรกก็คือ ปักคีหรืออึ้งคีนะคะ เขาเป็นสมุนไพรของจีนนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเขาเรียกว่าเคล็ดลับของความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ ตัวนี้คือเป็นสมุนไพรจีนที่ใช้มาเป็นพันๆปีเลยนะคะ เขาจะดูแลในเรื่องของมดลูกเนาะ ระบบภายใน ไม่ว่าจะเป็นอาการของวัยทอง แล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูให้ผิวเรามีความอ่อนเยาว์ชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้ด้วยนะคะ อ่า ตัวแรกเป็นไงคะ สุดยอดไปแล้วนะคะ ตัวที่สองนะคะ ก็คือใบบัวบก สารสกัดจากใบบัวบกตัวนี้ ความสำคัญของเขาก็คือดูแลในด้านของระบบสมองนะคะ ในเรื่องความทรงจำ ป้องกันอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะ ช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วย บำรุงหัวใจอีกต่างหากนะคะ ซึ่ง สารสกัดสองตัวนี้แหละค่ะ ที่ อ่าเซนอินโนวาแลบนะคะเขาเอามารวมกันแล้วเกิดเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าเทโลเก้าเก้านะคะอ่า แล้วก็ตัวต่อมานะคะ สารสกัดจากงาดำทุกคนรู้จักใช่ไหมคะงาดำโอ้เขาคือราชาแห่งธัญพืชเลยนะคะซึ่งเจ้าสารสกัด ที่เรียกว่าเซซามินจากงาดำเนี่ยเขาจะช่วยในบำรุงในเรื่องของกระดูกและข้อนะคะอ่า และก็ยังป้องกันการเกิดมะเร็งด้วยนะคะโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมและก็มะเร็งตับเห็นไหมคะสุดยอดไหมนวัตกรรมที่อยู่ในเทโลเทโลล่าของเรานะคะไม่พอนะคะก็ยัง มีราชินีแห่งสารต้านอนุมูลอิสระโอ้โห เป็นไงคะสารสกัดพรีเมียมทั้งนั้นเลยเขาคือแอสตาแซนทินนะคะซึ่งตัวนี้ ราคาแพงมากแต่ The Gem Innovation สามารถที่จะสร้างสรรสร้างเข้ามาในซองเล็กๆซองนี้ได้นะคะอ่า ตัวต่อมานะคะส้มซัตสึมะส้มซัตสึมะนี้เขาเรียกว่าราชินีแห่งผลไม้ตัวนี้เขาจะช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะผิวสว่างกระจ่างใสลดลดรอยด่างดำต่างๆนะคะอ่าซึ่งก็มีผลในการยืดขาเทโลเมียร์เช่นกันนะคะต่อมา ก็คือสารสกัดจากจมูกข้าวนะคะอ่าตัวนี้ดียังไงช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยบำรุงในระบบของประสาทป้องกันมะเร็งป้องกันโรคโรคหัวใจนะคะและก็ปรับระบบฮอร์โมนของเราได้ด้วยอ่านะคะและก็ อีกตัวหนึ่ง สารสกัดจากคอลลาเจนคอลลาเจนจากปลาจากทะเลน้ำลึกนะคะตัวนี้เขาจะช่วย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะช่วยยับยั้งการสร้างสีเมลานินสีเมลานินก็คือถ้าเกิดมันมีเยอะเราก็จะเป็นฝ้านะคะตัวนี้เขาจะช่วยยับยั้งนะคะช่วยให้ผิวกระจ่างใสได้นะคะอันนี้ก็คือสารสกัดที่สำคัญของเทโลล่าเป็นไงฮะ กินเทโลล่าแล้วเป็นยังไงยืดขาเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้นพอยืดขาเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้นเราจะไม่แก่เราจะไม่ป่วยโอเคหรือโอเคนะคะอันนี้คือนวัตกรรมตัวแรกนะคะมันก็สุดยอดแล้วนะคะตัวต่อมานะคะตัวต่อมาก็คือตัวนี้เลยค่ะตัวแรกและดั้งเดิมของเราและก็ยังใช้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตัวนี้เขาชื่อว่าบิสเลอร์ค่ะทุกคนบิสเลอร์เขาคืออะไรนะคะ บิสเลอร์เขาคือ เอส โอ ดี อ่า เอส โอ ดี ชื่อเต็มเขาว่า Super Oxide Dismutase นะคะเขาอยู่ในร่างกายของเราตั้งแต่เราเกิดเลยค่ะอยู่กับอยู่กับเรามาจนเติบโตมาจนอายุเราอายุ ยี่สิบห้า ปีเขาเลิกเขาเลิกโตเขาจะคงที่และพอเราอายุ สามสิบห้า ปีเขาจะเริ่มเสื่อมพอ เอส โอ ดี เสื่อมลงไปปุ๊บร่างกายก็จะเริ่มแก่ร่างกายก็จะเริ่มป่วยอ่านะคะเพราะฉะนั้น บิสเลอร์เนี่ยเขาจะมี เอส โอ ดี สูงมากค่ะทุกคนมากถึง ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะอ่ะแล้วมาดูนะคะว่า เอส โอ ดี สำคัญยังไง เอส โอ ดี เขาคือสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ จากกราฟที่แอนส่งไปเอามาจาก Google เช่นกันนะคะ ยอดสูงสุดเลยสีส้มนะคะ คือสาร อ่า คือสารต้านอนุมูลอิสระที่ออกฤทธิ์ได้ดีที่สุด อ่า อนุมูลอิสระก็คือตัวที่ทำให้เราแก่เราเจ็บเราป่วยก็คือการใช้ชีวิตที่สมบุกสมบันดื่มเหล้าสูบบุหรี่นั่นเองนะคะ อ่า นี่แหละ เอส โอ ดี สามารถทำให้เรา เอ่อ สุขภาพดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า บิสเลอร์ของเราอ่ะ ทานยังไง ตามภาพเลยนะคะทุกคน กระดกลิ้นขึ้นนิดนึงนะคะ ตัด ตัดซองปุ๊บสูดดมนิดนึง เขาจะมีกลิ่นกุหลาบหอมมากเลยค่ะ แล้วก็เรากระดกลิ้นนิดนึง แล้วก็ค่อยๆเทอมใต้ลิ้นนะคะ เขาจะมีรสเปรี้ยวอมหวานนะคะ อร่อยมากๆค่ะทุกคนนะคะ และ ทำไมถึงต้องอมใต้ลิ้น เพราะว่าใต้ลิ้นของเราอ่ะ เขาจะมีเส้นเลือดใหญ่ๆอยู่สองเส้น ลักษณะใช้การทำงาน แบบยาโรคหัวใจนะคะ พออมใต้ลิ้นปุ๊บ เขาจะเข้าไปดูแลร่างกายเราได้เร็วนะคะ เร็วแล้วก็ได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่ากินธรรมดาได้ไหมอะกระดกลิ้นไม่ได้ ได้ค่ะ ได้ แต่ว่ามันจะผ่านระบบการย่อยนะคะ แล้วก็จะไปดูแลร่างกายเราเหลือแค่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะช้าหน่อยแต่ได้ผลเหมือนกันนะคะ อ่า ทีนี้ อ่า แอนจะบอกว่าบิสเลอร์ของเขาอ่ะสามารถที่จะออกฤทธิ์ได้เร็วและตรงจุดมากๆ เพราะว่าเขาอ่ะมีถุงเทคโนโลยีที่เรียกว่าถุงไขมันเล็กๆไลโปโซมนะคะ สามารถที่จะเดินทางไปตรงจุดเสื่อมนะคะ แล้วก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอฟ ไอ อาร์ เป็นตัวสแกนจุดเสื่อมนะคะ แล้วก็ผลักไอ้ถุงไขมันตัวนี้ให้ไปออกฤทธิ์แตกปุ๊บตรงที่เราเป็นจุดเสื่อมเลยนะคะ อ่า มันก็เลยได้ออกฤทธิ์ได้ตรงจุดและก็ได้ผลอย่างรวดเร็วนะคะ อ่า แล้ว ในหนึ่งซองอ่ะเขามีสารสกัด เกรดพรีเมียมตั้ง ยี่สิบแปด ชนิดนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติผักผลไม้ทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราจะพูดทั้ง ยี่สิบแปด ตัวก็จะใช้เวลานานไปนะคะ แอนจะขอพูดการออกฤทธิ์ของเขาเป็นสี่ด้านนะคะ ในด้านแรกคือ ต้านแก่ต้านชราหน้าเด็ก หรือสั้นๆเหี่ยวแล้วทำให้ตึง เออ พูดแบบนี้เข้าใจเลยใช่ไหมคะ โอ้ เหี่ยวแล้วทำให้ตึงเข้าใจง่าย ใครก็เข้าใจ โอเคไหมคะ อ่า ในด้านนี้สารสกัดตัวที่เป็นพระเอกนางเอกก็คือ สารสกัด เอส โอ ดี เหมือนที่แอนพูดไปเมื่อตอนต้นนะคะ เอส โอ ดี จากเจ้าเมลอนฝรั่งเศสนะคะ ทำไมต้องเป็น เอส โอ ดี จากเมลอนฝรั่งเศส เพราะว่าเขา มีสารต้านอนุมูลอิสระที่มากกว่าเมลอนทั่วไปถึงเจ็ดเท่าเลยค่ะทุกคน และก็ช่วยอะไรล่ะ เขาจะช่วยชะลอความแก่ ช่วยยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระได้ดีที่สุดนะคะ และไม่พอเขายังมาคู่กับ สารสกัดจาก กุหลาบสองสายพันธุ์ก็คือกุหลาบจากแบนเทือกบัลแกเรียโรสนะคะ ประเทศบัลแกเรียนะคะ ตัวนี้เขาจะทำให้มีกลิ่นกายหอมนะคะ ช่วยบำรุงผิว เขาเรียกว่า บำรุงลึกล้ำจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะอ่าแล้วก็ปกติแล้วเขาจะใช้สารเป็น เขาเรียกว่าเป็นสารสกัดทำน้ำหอมนะคะ แต่ว่าอ่า เดอะเจมเอามาใส่ในบิสเลอร์ก็ทำให้เราสามารถที่จะมีกลิ่นกายหอมหอมตั้งตั้งแต่ ลมหายใจเลยนะคะ หอมทุกอนูรูขุมขนเลยนะคะอ่าแล้วก็กุหลาบอีก ชนิดหนึ่งก็คือกุหลาบจากเทือกเขาเอลนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยทำให้ ป้องกันผิวหนังไม่ให้เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะ ไม่ป้องกันความหมองคล้ำของผิวหนังนะคะ ซึ่งท่านประธานมีวิสัยทัศน์ที่กว้างมาก เขาบอกว่าพี่ไทยชอบเลียนแบบใช่ไหมคะอ่าท่านประธานจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยนะคะ ในสูตรของสารสกัดสามตัวนี้นะคะ ไม่มีใครสามารถทำเลียนแบบบิสเลอร์ของเราได้โดยเด็ดขาดทำให้ค่าการตลาดของเราไร้คู่แข่งนะคะ เออ ดีหรือดีสุดยอดมากๆนะคะ แอนขออนุญาตส่งตัวอย่างให้ดูนะคะว่า เหี่ยวและทำให้ตึงเป็นยังไง อ่า นี่เลยค่ะ โค้ชพิสุของเรานะคะ เป็นไงคะ ความต่างจากปีห้าสี่มาปีหกหกนี่โค้ชพี่ศรีไพรนะคะ ริ้วรอยหายไปเลยนะคะ ใช้ไปนะคะ สามวันผิวจะลื่น เจ็ดวันน่าจะใส แล้วก็พอสักอาทิตย์ เอ่อ พอสองอาทิตย์ไปปุ๊บ ริ้วรอยจะเริ่มจางหายจริงๆ อันนี้คือสิ่งที่สัมผัสได้กับตัวเองนะคะ ผู้หญิงไม่พอค่ะ ผู้ชายนะคะ อ่า อันนี้คือโค้ชพิรุธของเราเองนะคะ หล่อแล้วก็รวยนะคะ จาก เอ่อ โจรมาสู่พระเอกนะคะ อ่า ในด้านต่อมานะคะ ก็คือผิวขาวกระจ่างใส ทาทา ยู วี ตัวนี้นะคะ พระเอกของเขาก็คือ สตรอเบอรี่สีขาว เป็นสตรอเบอรี่สายพันธุ์จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วย ลด ลด เขาเรียกว่าลด การเกิดสี สีเมลานินของผิวนะคะ ที่จะทำให้เกิดกระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำต่างๆ และยังกระตุ้นให้ร่างกายเราผลิตคอลลาเจนค่ะทุกคน คอลลาเจนตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่อยู่ อยู่ยั่งยืนนะคะ ไม่ใช่คอลลาเจนที่เราเติมจากภายนอกนะคะ อันนี้จากภายในเลยนะคะ ทำให้ผิวเราอ่ะขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะทุกคน และก็ไม่พอนะคะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นค่ะ เขายังช่วยให้ต้าน ยู วี ได้อีก พอทานไปเหมือนคนมีคนเดินกลางร่มให้เราอะค่ะ ทุกคนดีหรือดี ดีนะคะ อ่า ผิวขาวใสนะคะแอนขออนุญาตส่งตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้คือโค้ชแม่ใหญ่ของเรานะคะโค้ชโค้ชแพนนะคะ จากผิวคล้ำๆนะคะ ปัจจุบันเธอสวยมากนะคะ ทั้งขาวใสและก็สวยนะคะอ่า อันนี้คนต่อมานะคะ ข้าวนอกนาสู่สาวสวยเช่นกันนะคะ โค้ชนัทนะคะ แล้วก็คนต่อมานะคะ จากผู้ป่วยพร้อมตายและผิวดำมากนะคะ ปัจจุบันเธอสวยและรวยมากนะคะ โค้ชบิวตี้นะคะ อันนี้คือไม่ใช่ stand-in คือทุกคนใช้จริงๆนะคะอ่า ต่อมาค่ะ ในด้านที่สามนะคะ ปกป้องผิวสิวหายสลายริ้วรอยหนึ่งคือด้านนี้ก็คือด้านที่แอนแชร์ไปว่าแอนได้ผลเองนะคะ ซึ่งพระเอกของอ่าในด้านนี้ก็คือสารสกัดจากส้มซัตสึมะอ่าส้มซัตสึมะก็คือส้มสายพันธุ์จากประเทศญี่ปุ่นที่แอนได้กล่าวไปในเทโลล่านะคะ ส้มตัวนี้เขาเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของประเทศญี่ปุ่น ช่วยลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำและก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีกแล้วทุกคน ใครกำลังกินคอลลาเจนอยู่วางเลยค่ะ กินบิลเลอร์ตัวนี้จบนะคะ จากจากหัวจรดเท้าเลยนะคะอ่า เดี๋ยวให้ดูนะคะ รีวิวของเราเยอะมากนะคะ เยอะจริงๆนะคะอ่าสิวนี้นะคะ แอนขออนุญาตเรียกหน้าปลวกแล้วกันนะคะ มันเยอะมาก มันเยินมากจริงๆนะคะ ใช้ไปสองกล่องเห็นไหมคะ จากสิวแบบเยินๆน่ะ มันยุบแล้วก็มันแห้งนะคะอ่าและอีกคนหนึ่งก็คือฝ้านะคะ เป็นฝ้าก็สามารถทำให้จางแล้วก็หน้าใสขึ้นได้นะคะอ่าและไม่พอในในสารสกัดอีกตัวหนึ่งสำคัญในด้านนี้นะคะใน ในด้านที่สามนี้นะคะ ก็คือซิงค์นะคะ เจ้าซิงค์เนี่ยเขาจะมีความสำคัญในการปรับฮอร์โมนค่ะทุกคน ปรับสมดุลของฮอร์โมนทั้งเพศหญิงและเพศชายนะคะ มันทำให้ในเรื่องของเพศชายนะคะทำให้ นกเขาไม่ขันกลับมาขันเพิ่มน้ำเพิ่มรอบนะคะ อันนี้คือผู้ชายยืนยันว่าได้ผลจริงนะคะอ่ามีคนลงแพ็กเกจใหญ่เพื่อที่จะเอาไปใช้ในด้านนี้โดยเฉพาะมาแล้วนะคะอ่าถ้าใครอยากรู้ต้องพิสูจน์นะคะ หรือถามหลังไมค์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่รุตตอบให้นะคะ <laughs> อ่าด้านอีกด้านสุดท้ายนะคะ ด้านที่สี่ <laughs> พี่รุตหัวเราะบำรุงสายตา บำรุงประสาทตา แล้วก็ถนอมดวงตานะคะ ในด้านนี้นะคะ เขาได้สารสกัด สุดความสุดยอดจากสารสกัดที่เรียกว่าลูทีนจากน้ำมันดอกดาวเรืองนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าลูทีนเนี่ยร่างกายของเราไม่สามารถผลิตได้ค่ะทุกคน มันจะต้องเติมเข้าไปนะคะ แล้วมันสำคัญยังไงล่ะอ่ามันจะช่วยฟื้นฟู ป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตา ใครที่มีอาการแบบยิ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 บด้านข้างตาค่ะ นั่นแหละแสดงว่าจอประสาทตาคุณจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะอ่า แล้วเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยู่กับแสงสีฟ้าเยอะนะคะในสมาร์ทโฟนในคอมพิวเตอร์มีแสงสีฟ้าทั้งนั้นนะคะเจ้าลูทีนเนี่ยจากดอกดาวเรืองเนี่ยเขาจะช่วยกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาของเราด้วยนะคะอ่ะไม่พอเขายังมากับพืชตระกูลเบอร์รี่นะคะไม่ว่าจะเป็นบิวเบอร์รี่บลูเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่นะคะล้วนแล้วแต่ช่วยบำรุงและก็ถนอมดวงตานะคะนะคะไม่ว่าจะเป็น ป้องกันต้อกระจกป้องกันตาบอดกลางคืนป้องกันการอ่อนล้าจากการใช้สายตาเยอะๆต้อลมต้อหินต้อกระจกนะคะสามารถที่จะป้องกันได้นะคะอันนี้คือสุดยอด นวัตกรรมแล้วก็สารสกัดในบิสเลอร์นะคะไม่พอค่ะเดี๋ยวให้ดูรีวิวนะคะ รีวิวเห็นไหมคะ ตานี้จะมีเมือกสีขาวๆอยู่ตรงกลางพอใช้บิสเลอร์ไปแค่สามวันเมือกนั้นก็หายไปนะคะแล้วก็อีกคนนึงนะคะก็ เป็นต้อจากการที่เชื่อมเหล็กมานานเนาะ ก็ รับประทานไปก็ดีขึ้นนะคะจากที่ปวดปวดแดงๆก็ดีขึ้นอีกคนนึงก็คือต้อเนื้อเข้าตาดำนะคะรับประทานไปก็ดีขึ้นนะคะเห็นไหมคะอ่าและไม่พอนะคะเรายังเคยได้ยินใช่ไหมว่าบิสเลอร์เขาสามารถใช้กับโรคต่างๆได้เอ๊ะทำไมถึงถึงใช้แล้วดีขึ้นได้เป็นยาเหรอไม่ใช่บิสเลอร์แอนอยากให้ทุกคนเรียกเขาว่าอาหารเซลล์นะคะเพราะอะไรเพราะว่าคำตอบที่ทำให้บิสเลอร์ใช้กับโรคต่างๆได้ผลก็คือ เขาจะไปปรับสมดุลของร่างกายค่ะทุกคนจะไปฟื้นฟูจะไปบำรุงเซลล์ที่ กำลังจะเสื่อมหรือเสื่อมไปแล้วนะคะให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้นช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดร่างกายของเราประกอบด้วยเซลล์และหลอดเลือดถ้าเกิดเซลล์ดีหลอดเลือดดีหลอดเลือดสะอาดเลือดไหลเวียนดีร่างกายก็ดีค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าเขาไม่ใช่ยาแต่เขาคืออาหารเซลล์ค่ะทุกคนอ่าเรียกเขาว่าอาหารเซลล์นะคะ แอนจะยกตัวอย่างให้ดูรีวิวให้ดูว่า โรคที่ใช้แล้วได้ผลอันนี้เลยค่ะเบาหวานนะคะอ่า หอบหืดนะคะ อันนี้แผลกดทับค่ะ อ่า แผลกดทับอันนี้คือแผลเปื่อยต่างๆนะคะ แล้วก็ ภูมิใจนำเสนอมากค่ะอันนี้เป็นเคสที่เพิ่งรับประทานแล้วก็เพิ่งได้เพิ่ง นำผล มารีวิวนะคะก็คือค่าไตนะคะพี่คนนี้ ได้ล้างไตแล้วนะคะค่าไตปกติแล้วจะต้องไม่เกินยี่สิบสามนะคะแต่พี่เขาอ่ะค่าไตอ่ะหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยก็คือฟอกไตไปแล้วประมาณสี่เดือนแต่พี่เขาตัดสินใจรับประทานนวัตกรรมตัวนี้นะคะผ่านไปสองกล่องนะคะค่าไตจากหนึ่งร้อยลดเหลือห้าสิบมันสุดยอดมากๆค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าโอ้โหไตฟื้นเร็วมากภายในสองกล่องก็คือยี่สิบวันแค่นั้นเองนะคะนี่คือสุดยอดนวัตกรรมของเรานะคะอ่าตัวต่อมาค่ะทุกคนตัวต่อมาตัวนี้ก็คือนวัตกรรมเช่นกันนะคะเขาชื่อว่าฟิสก้าค่ะฟิสก้าก็คือดีท็อกนะคะอ่ะพอพูดถึงดีท็อกเฮ้ยอะไรวะเอาดีท็อกเหรอมาขับเคลื่อนแต่ดีท็อกตัวนี้ถึงแม้ว่าจะมีดีท็อกเกลื่อนตลาดแต่ดีท็อกตัวนี้ค่ะเขาเป็นดีท็อกที่เป็นนวัตกรรมก็คือไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะทุกคนอ่าเขาดียังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพนะคะฟิสก้าตัวนี้เขาเป็นซองสีเขียวค่ะข้างในเป็นผงนะคะวิธีรับประทานก็คือชงดื่มนะคะอ่าชงดื่มเขาจะมีรสออกเปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะคะอร่อยอร่อยมากๆค่ะชงกับน้ำเย็นนะคะแล้วทำไมถึงถึงเขาถึงดีกว่าแล้วก็นำเดอะเจมกล้านำมาทำตลาดล่ะอ่าเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นดีท็อกนวัตกรรมใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าไตรโคท็อกค่ะทุกคนไตรก็คือสามนะคะในท้องตลาดจะยังไม่มีบริษัทไหนที่มีดีท็อกที่ทำความสะอาดลำไส้ได้ทุกส่วนยกเว้นฟิสก้าตัวนี้นะคะฟิสก้าตัวนี้เขามีนวัตกรรมไตรโคท็อกก็คือสามารถชำระล้างลำไส้ของเราได้ตั้งตลอดแนวไม่ว่าจะยาวกี่เมตรนะคะล้างได้หมดเลยค่ะทุกคนอ่าเทคโนโลยีตัวนี้เขาเรียกว่าไตรโคท็อกเป็นนวัตกรรมการดีท็อกลำไส้ที่สะอาดที่สุดนะคะเออล้างลำไส้ได้ทั้งสามส่วนส่วนต้นส่วนกลางส่วนปลายนะคะอ่าและไม่พอเขายังมีเพื่อนมาอีกนะคะก็คือจุลินทรีย์ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาเห็นไหมคะทุกคนบริษัทเดอะเจมแบบใส่ใจในการนำนวัตกรรมต่างๆมาใส่ในผลิตภัณฑ์ให้เราดูแลสุขภาพมากๆเลยนะคะเจ้าจุลินทรีย์ตัวนี้เขาเป็นจุลินทรีย์สายพันธุ์พิเศษนะคะเป็นโปรไบโอติกนะคะดียังไงดีตรงที่เขาเป็น เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ที่ทนน้ำย่อยนะคะทนความเย็นนะคะสามารถเข้าไปในลำไส้ของเราแล้วก็ ช่วยทำหน้าที่ปรับสมดุลในระบบของขับถ่ายของเรานะคะสามารถกระจัดของเสียออกจากร่างกายแล้วก็ กระตุ้นการเผาผลาญด้วยนะคะแล้วก็ขจัดสารพิษออกจากทางเดินอาหารได้ด้วยนะคะแล้วถ้าเรากินอันนี้ไปอ่ะมันจะดียังไงหรออ่าสรรพคุณของเขานะคะก็คือช่วยปรับในระบบของขับถ่ายนะคะขับสารพิษออกจากร่างกายไม่ว่าตับไตไส้พุงแม้แต่ พี เอ็ม สองจุดห้า เขาก็สามารถที่จะดีท็อกออกมาได้ค่ะทุกคนนะคะอ่าช่วยป้องกันความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งลำไส้นะคะไม่พอเขายังมี เอส โอ ดี ด้วยนะคะทุกคนอ่าทานอันนี้เข้าไปนะคะนอกจากระบบขับถ่ายจะดีแล้วนะคะ ยังทำให้หน้าขาวใสได้ด้วยนะคะอ่าเขามี เอส โอ ดี มากถึงห้าร้อยมิลลิกรัมเท่ากับ อ่าบิสเลอร์เลยนะคะเออ นี่ คือทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพจริงๆเลยค่ะทุกคนคนที่ต้องการสุขภาพดีต้องการความงามจากภายในสู่ภายนอกสามารถที่จะรับประทานนวัตกรรมของเราได้ทุกตัวเลยนะคะอ่ะต่อมานะคะ Coffee Day Coffee Day ก็คือกาแฟอ้าวกาแฟก็มีเยอะแยะมากมายคู่แข่งเยอะมากแต่กาแฟของเราเป็นกาแฟนวัตกรรมเช่นกันนะคะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพและเป็นกาแฟที่มี เอส โอ ดี ด้วยค่ะอ่า Coffee Day เขาดียังไงเอ็งขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า Coffee Day ตัวนี้เป็นกาแฟนวัตกรรม ที่ บริษัท Innova Lab นะคะได้เอาสารสกัดในกาแฟนี้ค่ะไปประกวดนะคะและก็ได้การันตีด้วยรางวัล Gold Prize เหรียญทองระดับโลกจากประเทศเกาหลีอันนี้คือความน่าน่าน่ากินแล้วก็ความเขาเรียกว่ากินอย่าง กินอย่างสบายใจอ่ะอ่ากินอย่างสบายใจนะคะเขามีคุณสมบัติอะไรล่ะอ่าเขาเป็นกาแฟที่ช่วยลดดันมันหวานนะคะดันก็คือความดันมันก็คือไขมันนะคะแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดนะคะอ่าไม่พอเขายังมี เอส โอ ดี ด้วยนะอ่าแต่เป็น เอส โอ ดี จากกระเทียมสีดำเราจึงเรียกเขาว่ากาแฟหน้าเด็กนะคะอ่า และเขา ผลิตจากอะไรอ่ะสารสกัดที่เป็นพระเอกนางเอก ตัวแรกก็คือสารสกัดอ่าเขามีตั้งยี่สิบเก้าตัวนะคะแต่ขออ่าเล่าให้ฟังแค่สองตัวพอที่เป็นพระเอกจริงๆนะคะก็คือสารสกัดจากกระเทียมสีดำนะคะสารสกัดจากกระเทียมสีดำเขามี เอส โอ ดี ที่ทำให้ต่อต้านริ้วรอยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเรานะคะเขาสามารถที่จะป้องกันมะเร็งได้ด้วยนะคะนี่คือความสำคัญเป็นไงฮะน่ากินมาน่ากินกาแฟตัวนี้หรือยังอร่อยมากค่ะทุกคน อร่อยจริงๆ แอนกินทุกวันเลยนะคะ สามารถที่จะลดความดันโลหิต ลดไขมันในเลือด ลดน้ำตาล และก็ลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะคะอ่าและอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าเอ้ยข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขามีสรรพคุณอะไรบ้าง เขาช่วยในดูแลในเรื่องของระบบประสาทค่ะทุกคนป้องกันบำรุงสายตาป้องกันจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ลดน้ำตาล ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ สร้างความสร้างคอลลาเจนให้ร่างกายเราได้ด้วยนะคะ อันนี้คือสุดยอดของสารสกัดนวัตกรรมที่เรียกว่า Coffee Day นะคะ และแอนก็มีรีวิวให้ดูนะคะ ทาน Coffee Day ภายห้านาทีแล้วเจาะก็คือเจาะน้ำตาลก่อน แล้วก็ทาน Coffee Day แล้วก็มาเจาะซ้ำน้ำตาลลดจาก สี่ร้อย กว่าเหลือ สองร้อย กว่า เป็นไงคะ สุดยอดทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแอนอยากให้ความมั่นใจว่านวัตกรรมของเราสามารถที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจ แล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวที่ ดูแลสุขภาพของตัวเราและทุกคนในครอบครัวของเราได้ค่ะ ขออนุญาตคืนไมค์ให้ เอ็ม ซี ค่ะ ขอบคุณค่ะ